สวัสดีเจ้าแม่หมอมิ่งพรนวดแผนไทยเจ้า เอามาฉีกชงดื่มกาแฟป้อมดกันนะเจ้า ป้อมด มี คุณสมบัติ อย่างมากมายเจ้า สารสกัดจากชาใบเขียวคือกัญชานะเจ้าเนาะ แล้วก็มีคอลลาเจน กับปลาแซลมอน ไขมันเทียมบ่มีเจ้า น้ำตาลบ่มีเจ้า ไขมันเอาน้ำมันรำข้าวนะเจ้ากับน้ำมันถั่วเหลืองนะเจ้าเนาะ แล้วผลิตก็มาจากไอ เห็ดหลินจือนะเจ้าถั่วขาวนะเจ้า ถั่งเช่าสีทองนะเจ้า กินเพื่อ บำรุง สุขภาพนะเจ้าเนาะเพื่อสุขภาพเรานะเจ้าเนาะ มาเจ้ามาฉีกชงดื่ม ป้อมดกันเจ้า ก่อนจะกิน ก่อนจะฉีกชงดื่มหรือก่อนดื่มนะเจ้าเนาะขอกินน้ำก่อนเน้อเจ้า กินน้ำก่อน <coughs> เพราะว่าสารอาหารอยู่ในนี่ มันมีชาใบเขียวนะเจ้าเนาะถ้าเอาบกินน้ำก่อน ดื่มเข้าไปแล้วบกินน้ำตามคอมันจะแห้งนะเจ้าเนาะเพราะมันเป็นสมุนไพรแบบเข้มข้นนะเจ้าเนาะ ของผลิตภัณฑ์โฉมใหม่ นะเจ้า ทำมาเพื่อ พวกเราและก็ให้พวกเรา มีสุขภาพดีเจ้า คุณค่าโฆษณาอาหารนะเจ้าเนาะ ผลิตมา จากเมืองไทยเขานะเจ้า ผลิตถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยนะเจ้า มาเจ้า คนไหนเป็นเบาหวานความดันนะเจ้า อ่าเจ้าเป็นโรคทาลัสซีเมียกับโรคไตนะเจ้าเนาะ แล้วอันนี้มันมี ไอไบโอติกเจ้าไบโอติกเพื่อล้างเพื่อเสริมเซลล์เสริมฮอร์โมนเสริม ให้เรามีสุขภาพดีนะเจ้าเนาะ สำหรับเจ้าเป็นทาลัสซีเมียเป็นไต เจ้าจะกินอยู่ครึ่งซองนะเจ้าแต่คนเป็นป้าจายหรือว่าเป็นทุกท่านที่เป็นความดันเบาหวานเป็นอะไรอย่างที่หมอเกี่ยวกับไต กิน กึ่งกินทั้งซองนะเจ้าเนาะ เบาหวานความดันนะเจ้าเนาะ กินไปบ่ใช่ว่ามัน จะหายภายในกล่องสองกล่องนะเจ้าเนาะมันเป็นอาหารเสริมนะเจ้าเนาะเสริมสร้างเซลล์เสริมสร้าง ฮอร์โมนเฮาเสริมสร้างเลือดเฮาเสริมสร้างไปสูญเสียในร่างกายเฮาสูญเสียไปนะเจ้าเนาะ อืม หอมกลมกล่อมเจ้า เจ้าดื่มแล้วดื่มน้ำตามเจ้า